ใครที่อยากมีบ้านคุณเจอปัญหาแบบนี้อยู่หรือไม่ กลัวกู้ไม่ผ่าน กังวลเรื่องเงินดาวน์ ไม่มั่นใจในการเลือกทำเล กลัวผ่อนไม่ไหวในระยะยาว เรื่องเอกสารกู้บ้านต้องทำยังไงนะ หรือขาดคนแนะนำเรื่องการเงิน ทุกปัญหานี้หมดความกังวลไปได้เลยค่ะ เพียงแค่คุณเข้า Facebook แล้วทักหาเพจ AP Real Estate เรามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำรอคุณอยู่ ไม่ต้องห่วงเรื่องกู้บ้าน ไม่ต้องกังวลว่าจะถามผิด เราพร้อมให้คำแนะนำฟรี หากคุณตัดสินใจและพร้อมที่จะกู้บ้านแล้ว ขั้นตอนต่อไปทางเราจะมีเอกสารให้เตรียมเพื่อยื่นกู้กับทางธนาคาร และในส่วนของตรงนี้ไม่ต้องกังวล เมื่อลูกค้าเตรียมเอกสารครบตามที่ทางเราได้แจ้งไป เราจะนัดเก็บเอกสารเพื่อเจอหน้ากัน บริษัทเรามีอยู่จริง หลังจากนั้นบริษัทเราจะนำเอกสารไปยื่นเช็คกับทางธนาคาร ซึ่งทราบผลภายใน 1 วันหลังจากที่ยื่น เมื่อทางธนาคารอนุมัติวงเงินแล้ว คุณก็จะทราบผลทันทีว่าจะสามารถกู้ได้เท่าไหร่ หลังจากนั้นทางบริษัทเราจะส่งบ้านให้คุณเลือกตามในแบบที่คุณต้องการ เพราะเรามีบ้านมากกว่า 100 หลัง พร้อมคัดสรรส่งถึงมือคุณในแบบที่ใช่ในสไตล์ที่ชอบ เมื่อคุณถูกใจ เราจะพาคุณไปชมบ้านหลังจริงกันเลยค่ะ และตกลง say yes แล้ว หลังจากนั้นรอประเมินเข้าตรวจบ้าน แล้วรอแอปพรูฟวงเงิน และหลังจากนั้นเราก็ไปโอนบ้านกันเลย ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ป้ายแดงที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ จากความฝันสู่บ้านจริง เริ่มง่ายๆ แค่ปรึกษาเรา AP 89 Real Estate